แพรรี่ ไพรวัลย์ เขียนร่ายยาวถึงคุณหมอกฤตไทหรือเพจสู้ดิวะ หลังแชร์ประสบการณ์ชีวิตที่กำลังไปได้ดี แต่ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย โดยเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โลกโซเชียลได้มีการแชร์โพสต์ของเพจสู้ดิวะ ที่แชร์ประสบการณ์การเป็นหมอในวัย 28 ปี ที่ตรวจพบเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายทั้งที่อายุน้อย โดยทางเจ้าของเพจมีชื่อว่านายแพทย์กฤตไท ธนสมบัติ เป็นอาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิกและสถิติศาสตร์คลินิก ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัว คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้เล่าถึงชีวิตตั้งแต่ในวัยเด็กจนสอบติดคณะแพทย์ โดยเขาได้โพสต์สรุปได้ว่าตนเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายทั้งที่อายุยังน้อย ใส่ใจในสุขภาพตัวเองมากๆ เข้ายิมสม่ำเสมอ เล่นกีฬา กินอาหารคลีน ไม่สูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น้อยมาก ทำงานก็ไม่เครียด คนรอบข้างน่ารัก นอนไม่ดึกและตื่นเช้า อ่านหนังสือทำวิจัย สอนนักศึกษาไม่ได้เข้าเวรอดนอนอะไร แถมอาชีพการงานก็กำลังไปได้ดี ใช้ชีวิตที่ผ่านมาใน 28 ปีได้คุ้มมากๆ เดินตามแผนที่วางเอาไว้และที่สำคัญกำลังจะแต่งงาน กำลังจะซื้อบ้าน ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรักษา อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาตนไม่ได้เสียดายชีวิตเลย ไม่ได้มีอะไรที่เสียใจหรือนึกย้อนกลับไปว่าถ้าเป็นไปได้จะทำแบบนั้น มันคงจะดีมากๆ ถ้าการมีชีวิตที่สั้นของตนสามารถเป็นกำลังใจให้คนที่มีชีวิตอยู่ต่อ งานนี้ทำให้โลกโซเชียลเข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแพรรี่ไพรวัลย์ได้เขียนร่ายยาวถึงคุณหมอกฤตไทพร้อมกับแชร์ข้อคิดผ่านทางเพจ Facebook โดยระบุข้อความไว้ว่า ในความเป็นจริงทุกคนล้วนมีเวลาในชีวิตจำกัดเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ทว่าในความจำกัดที่พูดถึงนี้ระยะย่อมสั้นยาวต่างกันไป แต่จะสั้นจะยาวอย่างที่เราใช้เกณฑ์ของกาลเวลาเป็นตัวกำหนด ความหมายของการมีชีวิตแท้จริงแล้วอาจจะไม่ได้ตัดสินกันที่ตรงนั้นนะคะ ในทางพระศาสนาพระบาลีสอนไว้ชัดเจนเลยว่า เวลาแม้เพียงวันเดียวของคนที่มองเห็นและย่อมเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตย่อมประเสริฐกว่าเวลาแม้ว่าจะยาวนานถึง100 ปีของคนที่ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรเลย ทุกคนที่มีชีวิตแทบทั้งหมดล้วนต้องการที่จะดำรงชีวิตอยู่นะคะ เราต้องพยายามต่อสู้ พยายามสร้างทุกอย่าง เพื่อสิ่งที่เรียกว่าความมั่งคั่งสำหรับชีวิต เราศึกษาเราหาเงินทำงาน ดูแลสุขภาพ เราซื้อบ้านและสร้างครอบครัว เพราะเราเข้าใจว่ามันคือความมั่นคงสำหรับชีวิตเท่าที่เราจะทำได้ ซึ่งก็คิดถูกแล้วนะคะ แต่เพราะคำที่ว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจัง และชีวิตก็เป็นส่วนหนึ่งของความอนิจจัง ดังนั้นถ้ามองเห็นแต่ความมั่งคั่งจากปัจจัยภายนอก ชีวิตก็ให้ความรับประกันอย่างใจเราที่หวังจริงๆไม่ได้หรอกค่ะ ชีวิตคือธรรมชาติ ตัวเราเป็นความเปลี่ยนแปลงตามกฎของธรรมชาติ เริ่มต้นเติบโตแล้วก็โรยลาไปในวันหนึ่ง ร่างกายเป็นความเสื่อมลงและเป็นบ่อกเกิดของโรคภัยค่ะ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าชีวิตไม่ต่างจากภาชนะดินเผา เพียงถูกกระทบกระแทกเข้าเล็กน้อยก็พร้อมที่จะแตกสลายลงได้ในตลอดเวลา ดิฉันอ่านเรื่องราวของพี่หมอท่านนี้แล้ว ดิฉันได้แง่คิดเยอะเลยค่ะ พี่หมอทำให้เราตระหนักว่าชีวิตนั้นแท้จริงแล้วเปราะบางกว่าที่เราคิด ความมั่นคงอื่นที่เราสั่งสมมาสุดท้ายก็ไม่จีรังเท่าความมั่นคงทางจิตใจที่เรามีอยู่ ความเข้มแข็งกำลังใจและทัศนคติดีๆภายในตัวของเราเอง ความสุขในวันข้างหน้าไม่มีความหมายเท่ากับความจริงที่เราเป็นในตอนนี้นะคะ ที่สำคัญถ้าเราเต็มที่กับทุกอย่างที่ผ่านมา เราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องเสียดายอะไรเลย ดิฉันเข้าใจเลยว่าทำไมศาสนาถึงสอนให้เรามองว่ามีแค่ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นของเรา นั่นก็เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าเราไม่เต็มที่กับตอนนี้มีความสุขอยู่ตรงนี้ ทำสิ่งที่ควรจะต้องทำตอนที่ยังทำได้ บางทีแค่พรุ่งนี้มันก็อาจจะช้าเกินไปจริงๆ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น มันเป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตาม เต็มใจที่จะรับหรือไม่เต็มที่ นี่คือความจริงนะคะ ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่บนโลกที่หมุนรอบตัวของมันเอง และไม่ได้หมุนรอบตัวเราอย่างที่เราคิด อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะ เต็มที่ไปเถอะค่ะ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ทำสิ่งที่ใจรักและส่งต่อพลังบวกให้กับคนอื่น เรียนรู้ความจริง เข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรม หนึ่งวันมันก็มีความหมายมากนะคะ ถ้าเรายังหายใจอยู่ด้วยความรู้สึกว่ายอมรับได้กับทุกอย่าง หรือไม่รู้สึกติดค้างอะไร โดยความรู้สึกว่าได้เต็มที่กับทุกเรื่องที่ควรเต็มที่แล้ว หนึ่งวันก็ถือว่าประเสริฐและมีความหมายมากค่ะ